สวัสดีครับ ตู้ฟักไข่ by บังเซ็ม วันนี้มีตู้กกมาแนะนำกันนะครับ ก็อันนี้เป็นขนาดไซส์ที่ขายดีนะครับ ก็จะมาแนะนำกันนะครับ ก็ข้างหน้าก็เป็นประตูเป็นแผ่นอะคริลิกใสไว้มองลูกนกหรือเอาอะไรมากกให้ความร้อนความอบอุ่นนะครับ ก็ภายในก็ลูกค้าอาจจะใส่ตะกร้า หรือถ้านกไม่เยอะ สัตว์เลี้ยงไม่เยอะก็วางไว้ในนี้ได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการใช้งานก็เดี๋ยวเราจะมาสอนกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็ เสียบไฟนะครับ ตัวเครื่องก็จะเป็น STC 1000 กล่องสีส้มนะครับ ก็จะมีสวิตช์เปิดให้ไฟสว่างภายในตู้นะครับ เปิดแสงสว่างนะครับ เป็นหลอด LED ไม่มีความร้อนนะครับ สามารถเปิดได้นะครับ วิธีการใช้ตู้กกก็ถ้าอยู่ภายในนอกบ้านช่วงนี้อุณหภูมิประเทศไทยก็จะอากาศร้อนสักนิดหนึ่งครับ ช่วงกลางวันบางทีอาจจะขึ้นไปที่ 36-37 องศานะครับ แต่ถ้าลูกค้าเอาไปกกลูกนกอยู่ในที่อุณหภูมิสัก 33 34 ก็ อุณหภูมิมันก็จะขึ้นสูงเป็นธรรมดานะครับ อุณหภูมิตัวนี้ก็จะขึ้นสูงนะครับ เพราะว่าภายอากาศภายนอกมันขึ้นสูงแล้วจะให้ภายในมันจะต่ำไปไม่ได้ ก็แนะนำให้เก็บไว้ที่อุณหภูมิภายในห้องหรืออากาศที่มันไม่สูงมากอากาศกำลังดีนะครับ ก็สามารถจะทำให้อุณหภูมิภายในตู้ต่ำลงมาได้นะครับ ส่วนวิธีการตั้งค่าก็อยากจะได้อุณหภูมิกกที่เท่าไหร่ก็สามารถตั้งได้ง่ายนะครับ ก็ กดปุ่ม S ค้างไว้นะครับ มันจะขึ้นโปรแกรม F1 มานะครับ ลูกค้าก็สามารถปรับอุณหภูมิได้เลยครับ แล้วก็ปล่อยแล้วก็กดใหม่ครับ กดค้างไว้นะครับ ก็ค่าเดิมๆผมตั้งไว้ที่ 35 อาจจะปรับเป็น 34 ปุ่ม S ห้ามปล่อยนะครับ ปุ่ม S ห้ามปล่อยเวลากดลูกศรลงมาก็ สามารถปรับได้เลยนะครับ อาจจะเป็น 34 องศาแล้วกันนะครับ ได้ค่าที่ลูกค้าต้องการก็กดสวิตช์ปิดหนึ่งทีข้างบนนะครับ มันก็จะจำค่าที่เราต้องการนะครับ ตอนนี้ความร้อนมันขึ้นสูงนะครับ มันก็จะฮีเตอร์ภายในตู้มันก็จะไม่ทำงาน มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เพราะว่าความร้อนภายในตู้มัน มีสูงกว่าค่าที่เราตั้งนะครับ ก็แนะนำอาจจะเก็บไว้ที่พื้นที่ที่มีอากาศถ่ายเทสักนิดนึง เพราะช่วงนี้อากาศประเทศไทยก็อยู่ในหน้าร้อนนะครับ มันจะขึ้นสูง ก็ในช่วงกลางคืนอาจจะให้แสงสว่างก็ได้นะครับ เปิดไปเลยนะครับ ช่วงนี้ก็จะไม่มีความร้อน อาจจะมีความร้อนนิดๆ แต่ไม่ได้ทำให้ภายในตู้ขึ้นสูงมากนะครับ เป็นหลอดไฟ LED ภายในก็กว้างขวางอยู่นะครับ ก็สามารถกกลูกนกได้หลายตัวนะครับ ขนาดหน้ากว้างก็อยู่ที่ประมาณ 55 เซนนะครับ ตัวนี้ ก็ใช้งานง่ายนะครับ ก็ต่อมาก็จะมีตัววัดความชื้นให้ดูนะครับ ก็ เดี๋ยวจะมาดูวัดความชื้นใกล้ๆกันนะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดสักนิดนึงแสงมันย้อนนะครับ ก็ความชื้นภายในตู้ก็ อยู่ที่ในเกณฑ์ปกตินะครับ ถ้าอยากจะได้ความชื้นก็เพิ่มขวดน้ำ ไปข้างในนะครับ ไว้ดูไว้ความชื้นค่าอุณหภูมิต่างๆภายในตู้นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวประมาณนี้คร่าวๆนะครับ ก็จะมีอากาศดูดอากาศเข้าดูดอากาศออกนะครับ